บ่
บ่แม่นน้ำมันเครื่องมันแห้งบ่
บ่ บ่แห้ง น้ำมันเครื่องก็บ่แห้ง แต่ว่าหม้อน้ำมันตัน สิได้รื้อ น้ำมันเครื่องก็ยังอยู่
อาการแบบนี้คือบ่ติดแล้วมัน
บ่ติด มันดังโคกคากโคกคากแล้วแสดงว่า มันสิซีลรั่ว และน้ำลง เรียกว่าสิได้รื้อเบิ่งวาล์ว
อันนี้เป็นปลาขะแยงนะครับผม พิษมันจะเหมือนปลากดเลยนะ เดี๋ยวจะบอกว่าปลามันจะมุดตมอยู่นะครับ หัวมันจะปักลงโคลนเนาะ แล้วก็เราก็จะเอามือไปลูบลูบแล้วก็ซุบกบเอาแบบนี้นะ ประมาณนั้น แล้วก็เอาขึ้นมา ห้วยนี้ประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ ความยาวนะ ถึงไหม โอ้ มันจะซ่อนตัวอยู่ในรอยเท้านะครับ น้ำแห้งลงเยอะ
จักบาท เอ้ย จักหน่วยนี่ สอง สี่ หก เจ็ด
20 บาท
เจ็ดหน่วย หน่วยละ ถุงละ 20
20 บาท หน่วยละ 5
จักแล้ว เจ็ดหน่วย
หาร 20 หน่วยละ 3 3 7 21 หน่วยละ 3 บาท
แต่ก็คุ้มค่าอยู่เด้ เพราะว่ามันหวาน
นี่คือมันเหี่ยว
ของเธอ
ส้มบางมด
สดจากไร่ คัดคุณภาพพิเศษ
สวัสดีท่านผู้ชมนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับผมแมนคนเดินป่า ตอนนี้ก็ อยู่ที่ เถียงนาเหมือนเดิมครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็ผ่านมาแล้วประมาณเกือบเดือนครับผม ตอนนั้นก็ งานเยอะ ก็เลยไม่ค่อยลงมาเถียงนาเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาส ฤกษ์งามยามดี ว่าจะลงมาพัฒนาเถียงนานะครับนี่ ที่นอนยังไม่เก็บเลยนะตั้งแต่ปีที่แล้วครับที่นอน วันนี้จะมาทำความสะอาดเถียงบริเวณรอบเถียงนาเนาะ อันไหนเผาได้ก็เผาครับผมอันไหนเผาไม่ได้ก็ เก็บไว้ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่ายสามนิดๆครับผม แดดก็กำลังร้อนพอดี เนี่ย นาผมเนี่ยมัน ไม่ใช่นาผมนาแม่ยาย ตอนนี้ก็ไถแปรแล้วเนาะ
ไถกบ
ไถแปร เขาเรียกว่า
ไถกบ
ไถแปรนั่นแหละ ไถแปรแล้วมาครั้งหนึ่งครับผมบ้านผมเขาเรียกว่า ไถกบ ไถกบเนี่ยไม่ใช่ไถกบไถเขียดนะ
ไถ
ไถกบต่อเฟืองนะ
ทำปุ๋ยเอ็ดปุ๋ย
ไถกบครับผมเขาเรียกว่าไถกบ ภาษากลางน่าจะเรียกว่าภาษา ไถแปรนั่นแหละเนาะ บ้านผมเขาเรียกว่าไถฮุดไถฮุด
ไถกบต่อเฟือง แม่ว้าวพ่อว้าว
เดี๋ยวรอสักครู่เนาะเดี๋ยวให้อากาศเย็นๆนิดนึง เราค่อยทำความสะอาดตอนนี้ก็มันยังร้อนอยู่ครับผม นี่ก็กินส้มเขียวหวาน ไปก่อน ผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผม จำไม่ได้แล้วว่าคลิปล่าสุดคืออะไรนะ โอ้โหก็
เพิ่งมาลงตอนไปงมปลาเนาะ
งมปลานะคลิปล่าสุดประมาณเกือบอาทิตย์แล้วครับผม คลิปล่าสุด
อยากลงอยู่แต่ว่า มัน มีว่าง
ยากเนาะงานประจำเยอะครับผมงานโอ้โหถ้าเป็นงานช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่เนี่ย งานผมจะเยอะนิดนึงนะก็เลยไม่ได้ค่อยถ่ายคลิปครับผม ก็ ช่วงนี้ก็ ว่างแล้วแหละ
แกะไปหน่วยหน้าหน่วยมือหน่วยของเจ้าของ
จะไม่ว่างอีกทีก็ประมาณ เมษาครับผมเมษานี้จะหนักหน่อย วันหยุดยาวเยอะครับ จะมีเวลาทำคลิปก็ในช่วงของ ฤดูฝนเนาะ ฤดูฝนก็จะไปหาหน่อไม้หาเห็ด อันนี้ได้อยู่ครับผมถ่ายได้เกือบทุกวันแล้ว นอนนาก็ไม่ได้ไป
ฤดูฝนถ้าน้ำท่วม ก็ได้ไปซอยอิ แม่นละว่าน้ำท่วมหมู่บ้าน ก็ได้ไปซอยหรือประชาชนอี
งานผมจะเป็นงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนาะ เลย ไม่รู้ว่าภัยมันจะมาตอนไหน อีกหน่อยก็ไฟไหม้เนี่ย ไฟไหม้ทุกไฟลามทุ่งก็ไปดับไฟครับผม นี่ก็รอ
นี่
standby ไปรอเนาะถ้าเกิดมีชาวบ้านโทรกิ้งเข้ามาแล้วก็ วางจาก ภารกิจที่ทำอยู่แล้วก็ไปทำงานต่อเนาะ
ยามนี้มันสิเป็นไฟไหม้อันห้างเฟิงกอไผ่
เพราะว่าเราไม่รู้ว่า เหตุเพลิงไหม้จะเกิดตอนไหนนะครับ ก็เลยเราก็ต้องเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลานะ ถ้ามีเหตุเขาก็จะโทรมาเรียกแล้วก็ไปครับผมวางมือจาก ถ่ายทำคลิปอยู่ก็ไปเหมือนเดิมนะ เพราะว่าคืองานหลักครับผม งาน YouTube งาน ถ่ายคลิปก็เป็นงาน อดิเรกงานเสริมไป
ตายแล้วกบมาดูเล่นพอกะ มีคนมาหดน้ำ เข้านี่ดี แนวนี้ล่ะทำไม่ได้มากเถิง
รกรุงรัง ซื้อมือได้มีเนาะ
โอ้ยอันเหม่ออีแม่แล้ว
นี่ครับเป็นนาของแม่ยายเนาะ ซึ่งเขามาไถกบต่อฟาง5 ไร่ก็เขาคิดไร่ ละประมาณ300 บาทครับผม ตรงนี้5 ไร่เนาะ ก็ประมาณ 1,500 นี่ จะไถอีกรอบก็ในช่วงที่จะทำนานะครับผมไถอีกรอบ ตอนนี้ก็ ทำความสะอาด บริเวณรอบเถียงนาก่อนครับผม มีมะม่วงต้นมะม่วง2 ต้นนะครับ ก็จะเป็นมะม่วงแก้วนะ ซึ่งกำลังจะ ออกดอก บางช่อก็เป็นผลแล้วนะ เป็นกระต่อมแล้วนะครับผม นี่นะปีนี้จะได้มะม่วงแก้วกินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ที่กับดักกุ้งก็
หมากัด
หมากัดขาดหมดแล้วครับ เพราะว่าเจ้าของไม่ได้ลงมาดูเนาะ1 เดือนเต็มๆครับไม่ได้ลงมานะ กะว่า เอาไว้ โอกาสหน้าเนาะจะใส่กับดักกุ้งครับผม
น้ำมืด
วันนี้ก็จะทำความสะอาดเถียงนาก่อน
มีคนหลับหรือว่ามันมืด
อันนี้เป็นเสื่อน้ำมันนะครับผมซื้อมาจากในเมืองนะเมื่อเช้าครับผมว่าจะมาปู เถียงนาครับ อากาศกำลังดีครับผมประมาณ 3:30 นะ หน้าผมเนี่ยจะไม่มีทางลงมานะครับผมนู่นจะจอดรถตรงนู้นนะ แล้วก็เดินลงมาครับผม ไม่มีถนนลงมาติด เถียงนานะครับ อันนี้ก็เป็นฝุ่น ขี้วัวเนาะซึ่งเอามาจากที่ผมเลี้ยงวัวนะครับ ก็ ไปขอแบ่งฝุ่นเขามาไว้ใส่นาครับผม อันนี้เป็นต้นหมากเม่านะครับผมของ พ่อตาเนาะซึ่งพ่อตามาปลูกไว้ในปีที่แล้ว โตเร็วมากเลยนะเนี่ย เป็นหมากเม่านะครับ ก็ยังไม่ออกผลเนาะ
ลงมากันนะเออปัดปัดขี้ดินออกเนี่ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งเต็ม
โอเค เรียบร้อยสำหรับปูเสื่อ ที่นอนสำหรับคืนนี้นะครับ ส่วนบริเวณรอบๆก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะ เราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณเกือบจะ4 โมงเย็นแล้วนะครับผม แต่ เรายังไม่มีกับข้าวเย็นนะครับวันนี้ได้แค่ ถั่วฝักยาวมา1กำมือใหญ่ ซื้อมาจากตลาด ก็เลยคิดเมนูวันนี้ คืนนี้จะเป็นเมนูตำถั่วกินกับ ทอดปลานะครับผมปลานั้นก็ยังไม่ได้สักตัวเลยนะ ซึ่งผมจะไปหางมเอานะ งมเอา ตรงที่ผมไปงมในคลิปก่อนที่ทำคลิปแล้วเนาะ ตอนนั้นได้เยอะมากเลยนะ ประมาณ1ข้องใหญ่ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปที่เดิมนะครับผม แต่ไม่เอาเยอะ เอาพอประมาณมาประกอบอาหารตอนเย็นเนาะ กินแก้มกับตำถั่วแซ่บๆหอมๆนะครับผม มาทอดกรอบเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะ ว่าพวกเราจะงมปลาจับปลาด้วยมือเปล่าจะหมานเหมือนครั้งก่อนหรือเปล่านะครับผม ไป มาครับผม ตอนนี้ก็มาถึงลำห้วยที่เราจะมางมปลาแล้วเนาะ เป็นลำห้วยเดิมเนาะที่เรามานะครั้งก่อนนะครับผม ซึ่งจะเห็นในคลิปก่อนครับผมเนาะ ก็มาครั้งก่อนมากับป้าๆเขานะครับผม ตอนนั้นน้ำยังไม่แห้งขนาดนี้นะครับ ผ่านมา2 วันแห้งเกือบหมดแล้ว เพราะว่าชาวบ้านเขาสูบน้ำใส่นาปังนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะจับปลาได้หรือเปล่านะวันนี้เนาะ วันนี้ก็จับปลาด้วยมือเปล่าเหมือนเดิมนะครับผม โอ้ นี่ก็ ลุงเขากำลังสูบน้ำใส่นาปังนะครับผม โอ้น้ำแห้งลงตั้งหลายเลยเนาะ
ครับ น้ำแห้งลงหลายเลยจักสิพอ
โอ้ ว่าสิมางมปลาว่าสิได้ปลาอยู่บ่นี่
จักแล้ว
เขามาตึกเขามางมเอาอยู่บ่นี่
เอาก็มันแห้งก็งมมันแล้ว แต่มันยังบ่แห้งอยู่นี่
แห้งลงเติบมือสองมือก่อนผมมาเอาอะยังบ่หลายปานนี้นี่ประมาณเพียงเอว
อ่า เออ
แห้งลงหลาย ปลาพันหลายหลายได้ปลาน้อยเนาะ
เออปลาน้อย ก็ ไป น้ำแห้งลงแห้งลงกัน บางคนก็มาตึกสะดุ้ง
โอ้ย นี่ใช้เครื่องรถไถสูบเอาเลย หากระสูบบ่ครับ
เออมัน
รถกำลังสิติดเครื่อง
บ่
นี่
เบิ่งเครื่องนี่มัน
โอ้บ่ย่านมันจมน้ำเนาะ เป็นหยัง ติดอยู่บ่
บ่
โอ้แม่น้ำเครื่องน้ำมันเครื่องมันแห้งบ่
บ่แห้ง น้ำมันเครื่องก็บ่แห้งแต่ว่า หม้อน้ำมันตัน สิได้รื้อ น้ำมันเครื่องก็ยังอยู่
อาการแบบนี้คือบ่ติดแล้วมัน
มันดังโคกคากโคกคากแล้วแสดงว่า มันสิซีลรั่ว และน้ำลง เรียกว่าสิได้รื้อเบิ่งวาล์ว
แต่น้ำบ่ได้แห้งบ่
บ่ น้ำบ่แห้ง หรือน้ำมัน แต่ยามเขาเปิดมันก็
ยังอยู่เนาะ
ไหลอยู่น้ำ
ไปงมปลาก่อน ครับเมื่อสักครู่ก็ไปเจอคุณลุงเนาะกำลังจะสูบน้ำใส่นาปังนะครับผม ก็พอดีรถไถ ใช้รถไถนะในการสูบนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะงมปลาได้หรือเปล่านะครับผม
ตำรวจอะไรลูก
มางมปลาครับ
ฮะ
งมปลา
งมป่า
ครับงมปลาเฮ็ดคลิปงมปลา
หุ่นคือบ่แม่นไปตามงมป่า
<laughs> เมื่อสักครู่คือป้าเขาแซวเนาะว่า แมนคนเดินป่า หุ่นหน้าตาไม่เหมือนคนมางมปลาอะไรประมาณนี้ หุ่นประมาณหนุ่มเกาหลีผมว่านะโอ้โหผมก็แอบขำอยู่นะ ผมก็ชาวบ้านเหมือนเดิมนี่แหละ เป็นคนบ้านๆนะครับผม หาอยู่หากินเหมือนเดิมครับผม ลมอาจจะแรงนิดนึงนะครับผม เราเดินไปอีกสักครู่ประมาณ100 เมตรเนาะ แล้วค่อยลงไปงมนะ ขวดน้ำประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ต้องทำให้ ตัวเราเปียกน้ำก่อนเนาะเพราะว่ามันจะไม่ได้หนาวเนาะ โอ้ได้อยู่ มันตื้นครับครั้งก่อนมาแค่นี้นะน้ำประมาณนี้ แต่วันนี้ลดลงเยอะเลย ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะ
แซมเปิล
ฮะ
แซมเปิล
อาบน้ำเหรอ
งม
เดี๋ยวเราต้องทำอุปกรณ์เซตอุปกรณ์ก่อน จะได้หรือเปล่า ได้อยู่บ่
ได้
นี่ โอ้ได้เหมือนเดิมครับผม ตัวแรกนี่โอ้โหมันหมาเลยนะ เราจะไปทอดกรอบที่เถียงนาครับผมวันนี้จะเป็นเมนูตำถั่วหรือว่าตำแตงอะ คุณลลิสาจะกินตำถั่วหรือตำแตง
ตำอะไรก็ได้
ตำอะไรก็ได้เนาะ นี่เป็นปลาบ้านผมเขาเรียกว่าปลาจะกลางนะเป็นลูกมันนะ โอ้มาแล้วครับตัวแรกแห้งหมาน หน้าตาไม่ให้จะมางมปลา ใช่ไหม
งม
แต่ผมก็หน้าตาดีๆจริงๆนะนี่โอ้โหไม่อยากจะเอ่ยแล้วมั้งฮะ นี่ ใช่ไหม เอา
อาด
ปล่อยไป นี่ สองตัวนะครับ จับปลาสองมือนะครับผมนี่ ได้อยู่หมานอยู่ครับ ไม่ผิดหวัง ทอดกินกรอบๆแซ่บๆอันนี้เป็นปลาขะแยงนะครับผม พิษมันจะเหมือนปลากดเลยนะ อ่ะได้เยอะแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหม โอเค โอ้ นานๆเจอตัว ตัวไม่ใหญ่ โอ้นี่ไงนี่ไง นี่ อันนี้เป็นปลาหมอตาลนะเป็นปลากา ลักษณะเหมือนลูกปลานิลนะครับผม เริ่มเจ็บไหล่แล้ว ถ้าตัวไหนมัน ก็ได้อยู่ประมาณนี้ตัวเท่านี้ แต่ก็พอดีทอดอร่อยนะ ตัวเท่าๆประมาณ บ้านผมเขาเรียกว่าปลาซิวอ้าว ภาษากลางไม่รู้ว่าปลาซิวอะไรนะ ปลาซิวตัวใหญ่ๆนะตัวเท่าหัวแม่มือ ทอดกรอบๆหอมๆโรยรสดี กินกับ น้ำพริกก็อร่อยกินกับ ตำถั่วตำแตง โอ้นี่เอ้ยโอ้ยไปจ้อย มีแต่ตัวเท่านี้ เห็นนะ เดี๋ยวให้ดูครับ ผลงานในวันนี้นะ นี่ เห็นไหม โอ้ งมประมาณ20นาทีนะครับผม เดี๋ยวเราเอาอีกสักครู่เนาะ มืดค่อยกลับนะครับผม ไป มัน อู้นี่ไงอู้นี่ มันจะไปไหนเสียอิซุนี <laughs> นี่ ไม่รู้เป็นปลาอะไรนะแต่บ้านผมเขาเรียกว่าปลาขมนเหรอ ประมาณนั้น นะ ตัวส่งท้ายวันนี้นะ เดี๋ยวให้ดูผลงานนะครับผม นี่ โอ้โห ที่เรียกว่าจะเอาประมาณ20ตัวนะครับ งมไปงมมา ติดใจนะครับผมเกือบเต็มข้องเลยนะ ไป เดี๋ยวเจอกันที่เถียงนานะครับผมอันนี้ก็จะไปขอดเกล็ดเนาะ ไป เฮ้ย หนาวหนาวหนาว ครับผมเจอกันในช่วงเย็นนะครับผมหลังจากที่เราไปงมปลามานะครับจับปลามา กว่าจะแล้วเวียกที่บ้านเสร็จก็ ปลาเข้าไปเกือบ1 ทุ่มนะครับผมนี่ปลาของเราที่งมมาได้ในวันนี้นะ ก็ทำการขอดเกล็ดแล้วก็ทำการหมักเรียบร้อยแล้วครับผม หมักก็จะมีแค่รสดีเนาะ แค่นั้นครับไม่มีอะไรมากนี่ทอดกรอบ หอมๆกินกับตำถั่วครับผมสมใจอยากแล้ววันนี้นะได้ทั้งปลาถั่วแล้วก็ซื้อมาแล้วเนาะในช่วงบ่าย อ่ะหลังจาก ก่อนที่เราจะ ทำเมนูแล้วก็หุงข้าวก่อนครับผมเพราะว่า เรายังไม่หุงข้าวเลยเนาะ เอา ข้าวมาหุงที่เถียงนานะครับผม หุงข้าวก่อนครับ รอสักครู่ครับผม ในระหว่างที่รอข้าวสุกเดี๋ยวเราไป เตรียมถั่วเนาะ เพราะว่าถั่วเรายังไม่หั่นเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้คุณอลิสาตำถั่วให้กินครับวันนี้แซ่บๆเป็นถั่วปีบอกฮะ ถั่วปีเนาะมันจะกรอบกว่าถั่วฝักยาวบ้านเราเนาะที่เขาขายในท้องตลาดนะ อันนี้เป็นถั่ว ที่ชาวบ้านปลูกเองเนาะ
พอบ่ส่ำนี้
ตำประมาณ20 บาท
เอาอันนี้เอาไว้
วันนี้ผมจะ ชิมฝีมือลูกสาวแม่ยายนะครับผม
เนื้อมันหลายมาถั่วนี่ฮะ เนื้อมันหลาย
โอ้
มันมีคือมาถั่วอันยาวๆที่เขาปลูกขายนะ
ฝักมันก็ใหญ่นะ ถั่วฝักยาว
อันนั้นหามีอันนั้น แต่อันนี้หาเนื้อหลาย
ผมเคยไปซื้อถั่วฝักยาวนะกับถามแม่ค้าแม่ค้าแม่ค้า ซื้อถั่วฝักยาวใน2 กิโล แม่ค้าตอบมาว่า โอ้ไม่มีหรอก ลูกค้าถั่วฝักยาวอะไรจะยาวถึง2 กิโล ที่จริงกิโลกรัมนะ เข้าใจไหมนี่
เฮาเลย
ฮะ
เว้าเฮาหรือเว้าอัน
เออตัวละ
เฮาเจอ
เจออยู่เนาะถั่วฝักยาว2 กิโล ความยาวของถั่วฝักยาว2 กิโลคุณว่า
แม่ค้าโกน
แม่ค้ากวน
พ่อบอก
ฮะ
พ่อบอก
อี
เรามีทอดไข่พร้อม
ไข่เจียวด้วย ไข่เจียวกินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับผมวันนี้ แล้วก็มีเป็นเมนู ปิ้งแบ้นะ เคยกินไหมปิ้งแบ้ปิ้งแพะเออปิ้งแพะ เป็นเนื้อแพะนะครับผม เนื้อแพะก็ซื้อมาจากตลาดนะครับ
พ่อบอกซัมนี้
ประมาณนั้นเนาะ นี่เห็นไหมมันจะฟูเห็นไหมนี่ เพราะว่าเราใส่มะนาว ก็เลยทำให้ไข่ฟู ไม่เป็นแผ่นเท่าไหร่เนาะ โอ้ลืมใส่กระเทียม นี่เมนูแรกของวันนี้เป็นไข่เจียวนะครับ ชิมก่อน อ้าว อร่อย
คันทอดไข่มีแซ่บแล้วก็ จักเสียวนะเลย
ทอดปลาก่อนครับผม ทอดปลาเราจะใส่น้ำมัน เยอะนิดนึง เพื่อความกรอบ ได้ที่แล้วครับน้ำมัน โอ้ น้ำมันกระเซ็น นะได้แล้วครับผม กรอบแล้ว สุกกว่านี้ไหม้แน่นอนผมว่านะ ตำถั่วเราจะไม่ใส่ กระเทียมนะครับ
ถือทางอยู่บ่ อ้าว มาคิดห้าว
นี่เรือนี่
ได้เลย
มะนาวใช่ไหม
ใส่อยู่
โอ้โหโอ้โหไม่น่านะผมถึงบาง
มีเว้าแต่ผมเพิ่น
รู้สาเหตุแล้วครับ ใส่น้อยแท้
เดี๋ยวค่อยเติมเอา
สุบรวบเลย จะบอกสุบรวบ
ดึกแล้วก็รีบค่ะดึกดึก มีการตวงอยู่ที่ อะไรนะกะเอา
สูตรกะนะครับ
ไม่ต้องบีบเนาะ
ทำเหมือนเขาขายบ่ ที่จริงใส่ไอ้ มะขามเปียกเนาะ
ก็มีนะ แต่คิดว่า
น่าจะ
น่าจะเปรี้ยวแล้ว ถึงสีสันจะไม่น่ากินแต่รสชาติอร่อยมากเลย
แมนบ่
แม่นได้ฮะว่า
สีสัน ตำถั่วนะครับ
เสียงขูดคุก
สามเมนูเนาะ ไข่เจียวแล้วก็ ทอดปลาซึ่งงมมาในช่วงเย็นนะครับ ข้าวก็เป็นมอด ข้าวนานแล้วเนาะ ข้าวซื้อครับ ซื้อมาจาก ห้าง ช้อนเดียวลายกับผมอีกเลย
ซองละ มันอะไรตักอี
โอ้เมนูนี่ เด็ด ปิ้งแบ้ ปิ้งแพะ
เอา ขอชิมก่อนนะเนี่ย
ยังเลย
กรอบเกินไปแล้วฮะว่า
มาครับผมทานข้าวเย็นนะครับ ทานข้าวเย็นในช่วง เกือบ2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 2 ทุ่มนิดๆ กินตำถั่ว
กรอบโพด
นี่ปลา
เนาะ
เหมือนแคบหมูเลยนะ กรอบเกินไปเนาะ
นี่มีซ้อนกลางแล้วเนาะ คือสิมีร่างกีบกันเนาะ
ใช้มือดีกว่า กรอบเกินไปเนาะ ครับ มันเกี่ยว เหมือนขนมนะ
มีได้ยำแบบ มีได้ยำหนุบๆเลย
กินได้หมดทั้งตัวเลยนะ แต่มันเป็นตัวเล็กเนาะ ก็จะใช้มือหยิบนะครับ กินข้าวหน้าแซ่บเลย มื่นแบบไปเลย
ขุดกะปู อุกะปู
อุกะปูบ่
หาขุดกะปูมาอุ
มื้อเช้าไปหาผักขี้ขม
ซื้อผักขี้ขมพร้อมบ่
แล้วก็ใส่ดอกแค แกงใส่กบด้วย มีกบ
ผักชีพร้อมบ่ ผักชีได้ซื้อแล้ว เพราะว่าของแม่หมดแล้ว
พูดไว้หมดละ
หมดแล้ว
ขายหมดบ่
ขายหมดแล้ว
ไม่แน่เจ้าของจะกินก็ซื้อเอา
ได้ซื้อ เพิ่งสั่งเม็ดมามื้อ
เม็ดผักชีบ่
แม่น
ผักชีลาวนี่บ่
แม่น คิ้วๆนั่นล่ะ
แกงอ่อมเนื้อ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม ว่าพวกเราสองคนจะไปหาอะไรมาทำกินกันนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเมนูทอดปลากินกับตำถั่ว ไข่เจียว เป็นสามเมนูนะ เอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม สำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ